สวัสดีครับบ่าวแป๊ะทำอะไรครับ
ครับหนูครับโอ
โอ้โห ล้างห้นู สองแต้มนะครับ วันนี้ได้สองแต้มนะครับ จำสิกินมันเอ้ยไม่อยากเด้อ หลังจากที่เราจะคั่วนะครับ ถ้าหนูนี่ก็หนูหนูหนูนี่ประมาณ ตัวเราจักบาทก็ แต่หนูอีกอันนึงนั้นมันพันหนึ่งบ่หรือหรือพันห้าฮะ
ใช่ พัฒนากันน้องเนี่ยร้อยยี่ครับมัน
หนูนั้นร้อยยี่หนูนี้นี่ธรรมดาร้อยยี่นะครับ
นะครับ
ถ้าหนูอีกตัวหนึ่งก็พันห้าครับ
พันห้าครับ
โอ้โหพันห้าสองชั่วโมงนะครับ
ครับวันนี้ละ
สองชั่วโมงสามวินะครับ
<laughs>
ไม่เกี่ยวกับน้ำนะครับ
เนี่ยไม่เจอ
เอาสามวิพอ <laughs> โอ้โหตัวนี้ก็ ตัดตีนยุ่มมันออกนะครับ
ครับ
ตีนยุ่มมันออกตัดตีนยุ่มมันออกก่อนครับ
อืม หนูราคาร้อยยี่สิบตัดตีเอาครับ ถ้าพันห้ากันไม่ต้อง
ได้สองตัวนะครับ
ครับ
ใส่ที่เดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนบ่วงจะเคลียร์นะครับ บุยอยู่กรุงเทพมาโดนได้เลย
<laughs>
เออสุดยอดนี่หลีวะ จะทำการ
ทำอะไรให้ดูครับ
คั่ว โอ้ปาดท้องนะครับ
ดูน้องพี่น้องดู
อะไรวะ
มันไหมครับมันเลยโอ้โห
โอ้ย มันยำยำเลย หนูนานะครับ ถ้าหนูพันห้านี่มันกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็
ใช่ เออ
มันนิดหน่อยนะครับ ถ้าแถวนี้ต้องห้าร้อยพอแล้วมั้ง
<laughs>
เขาว่าหนูมีบีหรือเปล่าพี่แปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีบีเนาะ
หนูไม่มีดีครับ
ไม่มีดี
อืม
โอ้
ขนาดหนูพันห้าอาจจะมี
เออ
<laughs>
หนูพันห้าอาจจะนี่
เออถ้าหนูร้อยยี่สิบมันไม่มีครับไม่มีดี
เออ อืมโอ้ถ้าพัดใส่ใส่น้ำเนาะเอ
โอ้สุดยอดเนี่ย้ใส่
ย เอาเงี้ยวมันออกเนี่ยเอาผงเงี้ยวมันออกแน่นนะ นี่ อืม ไม่ สุดยอดสุดยอด โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เลยวะ เมื่อวานนี่กินหนูข้องขาวเนาะ
เออ <laughs> ใช่
หนูท้องขาวเนาะ ตีนยุ่มมันหลอกอลิซาเบกอลิซาเบก
อืม
จานเบกมันหมดแล้วตัดนอกอลิซาเบก เบ้ยตัวนี้สิมันบ่ แต่ว่าหมูหนาหนานี่มันโอ
อู้นะ โอ้้มาเลยว่ะ สุดยอดเลยว่ะ
หนานี่มันคักนี่
เออ
อ
นู่นื
ม โอ
โอ้ มันดี้
มันมันมัน
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลย
เออมัน ยอดเลย
อืม สุดยอดดิหลีวะ
ไปไม่ทันหมากัดเลย
เนอะ
ดูแล้วหมากัดไปอ่ะ
ไปไม่ทันหมากัดโอ
เออ้ ดูแล้วหมากัดอีกเออ เดี๋ยวเลยอ่ะ
เขาอือหือ สุดยอด